สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามากินตุ้ยหมูกระทะตลาดพลูด้วยกันนะคะ โหร้านนี้นะคะ เป็นร้านหมูกระทะเจ้าดังอันดับหนึ่งของตลาดพลูเลยค่ะ แล้วชุดหมูกระทะของเขานะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ เริ่มต้นแค่ สองร้อย บาท แต่ถ้าเราสั่งเซต สามร้อย บาทขึ้นไปจะมีเครื่องดื่มแถมด้วย เลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาเป๊ปซี่หรือน้ำเปล่า วันนี้สั่งน้ำเปล่าค่ะ พนักงานเสิร์ฟไวมากค่ะที่นี่ น้ำจิ้มมาวางให้ โอ้โห แค่เห็นน้ำจิ้มก็น่ากินแล้วค่ะ ผักของเขาก็สดมากเลย เซตที่สั่งวันนี้ก็คือเซต สามร้อย บาท สามร้อย บาท แต่ไม่น้อยเลยนะคะ มาแต่ละอย่างคือเยอะเลยทีเดียวค่ะ เตามาวางแล้วก็พร้อมลุยกันเลยค่ะ พริกกระเทียมมะนาวเขาก็ไม่หวงเลยค่ะ จัดเต็มเอาไปเติมในน้ำจิ้มได้ตามความชอบเลย น้ำจิ้มเด็ดมากค่ะที่นี่ ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมคนถึงเยอะตลอด ถ้ามาเย็นๆค่ำๆนี่คือจะต้องรอรับบัตรคิว แล้วก็รอคิวยาวเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันถูกและอร่อยด้วยนี่เองค่ะ และเรายังสามารถขอน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มได้ด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือรสเด็ดเลย ปิ้งย่างจิ้มจุ่ม โอ้โห อร่อยมากๆ มาเที่ยวตลาดพลูทั้งทีต้องไม่พลาดเลยนะคะ ตุ้ยหมูกระทะ ตุ้ยหมูกระทะจริงๆเขาก็มีหลายสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาโพนิมิตร ตลาดพลู แล้วก็สาขาเจริญนคร แต่ที่เรามากินกันวันนี้ก็คือสาขาตลาดพลูบรรยากาศชิลมากๆ ร้านหาไม่ยากอยู่ซอยเทิดไทย ยี่สิบห้า ใกล้ๆกับทางรถไฟ มาสุขกับการกินกันที่ร้านตุ้ยหมูกระทะจิ้มจุ่มตลาดพลู สวัสดีค่ะ